คือเห็นงานเห็นงานก็นอยู่ในร้านสีรันหาเนาะเดือนละสามพันพี่น้องเห็นงานเดือนละสามพันบาทจ่ายค่าห้องไปกือบพันหนึ่งแล้วตกอยู่ในประมาณสองพันนะเดือนละสองพันบาทเนาะพ,พี่นอ้องเดือนละสามพันบาทาหักออกค่าห้องก็ยังเหลือสองพัน โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีได้ re, สวัสดีเด้พอพ่อแม่พีน re, น่น้องเบืดสุขสุขคนเด้อเนาะบกว่าจะอยู่ทางฝั่งลาวหรือว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยน้อพ่อพี่น้องเลยพ่อแม่พี่น้องทั้งอยู่ต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบ่าวจิตปุตมพรคือเกา่าเนาะตอนนี้เนาะพ่อพี่น้อง,องทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่บ้านดรงเขิมเนาะอ่าบ่แล้วกันวันนี้เนาะพ่อพี่น้องมีข่าวดีกับครอบครัวของแม่เต้เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเลยอ่านี่เด้อน้องพ่อ,อ,ขอ,ขอเเพีน่น้อง โจม่อีกรอบสองนาะพ่อพี่น้องเอลยรอบที่หนึ่งนะคือโมได้เนาะอ่าคือคิดดีไซนุ่มห่อเบิดมาอีกรอบที่สองนาะพ่อพี่น้องพอดีว่ามีทางผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นอ่าช่วยเข้ามาอีกเนาะพ่อพี่น้องเลยก็จะเป็นอ่าเจาะวังหันแบบนี้ก็ได้ไปถามเบิ่งว่าชีอยู่ในประมาณจักเป็ดนาะพ่อพี่น้องเลยก็ดีใจนั่เพิน่นนั่นแหละเพราะว่าคือทางผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นนี่ได้ ฝากเงินมาให้ทางบรษเณนเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ก็คือเจ้าหน้ามดานให้ครับมนาเมเตเพิ่นนพปิร้องจังใดจังใดกะกราบขอบุญคุณทางพระผู้ใหญ่เพิ่นหลายหล,ลายเดอ้อเนาะที่ว่าคิดเห็นเดีอว,ว่าอินดูสงสารอยากให้ทางครอบครัวของเพิ่นได้นพปิร้องเลยจังใดจังใดกะขอให้อยู่ดีมีแหงเดอ้อเนาะ มาสนองพ่อพี่น้องจังไดกาเดียวทาบอร์จิตเอง,งสิพาทุกคนไปถามไทยเดี๋ยวว่าพาทุกคนไปบึงบรรยากาศภายในมืณอนี้นพ่อพี่น้องโอเคเด้อไหนเนาะทางบุษเเนเพิ่นกับกำลังอันนะคุยกันอยู่พี่น้องเอ้ยป้าเจ้เอา้าก่อนจะคุยกันกเดียวอา่าสีเข่าไปทางอันนะทักทายสบ,บายดีกับเมเต้เพิ่นกันน้องพ่อพี่น้องป้เาเจ้าเอา้าลาไปใช่นั่นโอ้ยเล่นนี้แล้วบัดนี้ เออจะไปเห็ดเน้นั่นเด้อล่ะเด้อจะไปเห็ดเน้นั่นเด้อโมเมนแนวเด้ออ่าดูดูเอ้าอานาแม่สบายดีสบายดีปพาตัวพาตัวรอบสองเนาะแม่เนาะดูใช่ไ่าสิไปเห็ดทางนั่นเป็นรถเข่าแบบที่โอ้รถเข่าบ่ได้บ่ต้องเปลี่ยนแผนไหมเออเพิ่นว่าอยู่ว่าจักเม็ดจักเม็ดลำนี้ เพิ่นยังทำเบาแล้วกูเลยหูนะเพิ่นเนาะบ่อือแต่เพิ่นเอาทอกันเถือนลงสิบไปแม่สิสามแล้สิบไปแม่แล้วเนีามทนไปเลยดิโอทนที่สี่อือก็ไดจ้ามแม่พักกระไดโดยโดยนั่นแหละเนาะคูดอะไรเรียกซีนาถามเพิ่นเนาะอ่าอยู่เพิ่นกีกคนใช่ไหมมานี่อยู่สี่คนสี่คนบ่เออไปทำงานแล้วไปทำงานแล้วอืมอ เป็นจังได้เสีเดียวนี่หาอยู่หากินได้ไดเดียวนี่คุณชิโรชิโรโบมีไปฟูโตกมันไปไปโซงซามูร์มันไปนั่นแหละเนาะอ่ามันนี่ก็มีของผ่าของต้อนนี่เนาะได้ปลาปิ้งปิ่งปลาพี่ลองเลยปลานินตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะสานกระตาโบนะเนนนองละน้อยเป็นแหละสานบ่ โอ้เบิ่งห้แม่มาบ่สบายอยู่ได้บ่สบายบ่นี่พักผ่อนนําในเด้อบ่สบายก็ได้เนาะลุยอย่างเดียวเพิ่นละซานเพิ่นบ่เป็นบึดอันนี้เนาะเป็นบึดและคองแข็งมัก็เพินทั้งดนี่ี่อแ่คือกันเพิ่นแฮ่ก็ซนเป็นอีกแม่กลัวฮอบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยไปเฮียนนําผู้ใดเด้เนาะบ่สอนบ่นี่เฮียนใน YouTube นั่นแหละเพิ่นก็บง่ได้นี่แหละนพ่อพี่น้องใ YouTube เป็นประโยชน์เนาะใช้โทรศัพท์เป็นประโยชน์ก็คือว่าั่นแหละ เป็นจริง้เรื่องเ,เขานา้ำซ้ำปลาเดี๋ยวนี้ด้วยเขานา้ำก็แม่ก็ค่ายกิโลชื่อกินชิปโล,โลโ<อ>ชุดบล e นะูเอามาให้เราเบิดแล้วเบิดแล้วเดี๋ย <laughs> เรื่อยเนะาะมาได้ขอามบ่มีแบบเขานา้ำซ้ำปลาลายคือหมูเด,ด้ยะเนาะ,ม,ะมีแต่หาอยู่หากินใิแหละได้จุกหาโลชิปโลก็ชื้อกินไปนำ้ำเออม,นะมัะนบะ่มีใช่ฮะ พุทโตกนี่ก็ไปหาบได้แล้วบุห็นคุยกี่รออืมคือพุ่โตกแบบนี้เนาะต๊กบังแหงอะไรนี่บุนกับโต๊กคุยกันช่วงคืนเลยพุทโต๊กมาคืนนี้ต๊กเรามาคืนตกเลยคืนจะแจ้งคืนเยอะทางบ้านก็แจ้งแจัดงานบุญเจกปูมาคืนนี้ก็ได้น้ำจนทุ่มเฮือนทุ่มชาตโอ้ยว่ะพุทโตกแหงพุทตกแหงเออเออก็ดีใจนะแม่อีกเถื่อดด้วยเม่เด้อเนาะเออ ก็ยังบ่ทันแล้วเธอนอพันมาต่เ้าคนบอกพันันเก้ามงสิบมงกันมาอออการยมยังไปยืมทอยืมยังเป็นได้ยืมได้ยังฮากลงหลายหลาไม่เต็มได้อนี้เนาะจงมาเาิดก่อนาเม็กาสามเดแล้วมันดินบอนี่นะมันเป็นดินดินชายบ่แม่เป็นดินชายดินชายกัหินเฮบางบอนกัน แปลว่าอันนี้ก็หอดทิ้งเหย่อทิ้ด่านคือกันนะเพิ่นเอาอันนั้นลงบร<อ>ิเวิบองคเพิ่นเอากระตือนลงบริเวโอ้อันนี้เพิ่นเอาลงสิบสามเมตรเลยได้เพินน่นยังเสียเอาลงอีกนะโอ้ยเจ้าลงอนนีกอยู่เนาะเพิ่นยังเสียเอาทอนอยลงอีกต้องทำลงอีกเนาะถุน,ลน,นเลยเสียนะเมื่อนี่เลี้ยวอยู่ค้ำบ่มาเนี้กะค้ำบ่เนี้ยเพิ่นเลยประมาณ 3 4โมงแรงเพิ่นบ anyway, um, so ่จังเลยโอ้บ่ได้กะเอาบ่ฮอดก่จ๊ะอาเป็นแบบยุ่มก่อนเด้นี่เนาะอืนอยง่เพราะว่ายากเนาะยุ่มไปทาเอาแต่อยู่พุ่นพี่น้องเอ้ยยากแลปลูกยังกยากปลูกยังก็ยากเือก็ยากน้ำ้อเมื่อยอืมอ๋อๆนั่นแหละจังได๋มีแต่ว่า อ่ากบุญอบคุณผู้ใหญ่เพิ่มน้อยไปเนาะที่ว่าแบบช่วยอาน่ะฮะทั้งกบรัวของอนาน่ะเม่เนาะพุ่นเห็ุจังไดดไหมคุณกินีเฮ้สบายดีด้โดยมาเตยทางใดมาจะไปทางไหนบ่มาจะหาคุณจิโร่บ่บ่พุ่นนี่อยู่อยู่น้ำตลอดบ่พุ่นนี้อยู่น้ำตลอดนี่เนาะลูกชายบ่ลูกชายของเมเองหรือเปล่าเออ สักปีแล้วก็น้องบัลลังกหลายเดือนบัลลังก์ับโบชื่อเลยเลย CS ปีละเออชื่อว่าจังไหนก็แหละเพ่งถ้าเพ่งบ่ถ <c oughs> ้าเพ่งเนาะอย่าไปเคินได้เดอ้อเนาะปานโบเคยเห็นไรน,น้องพ่อพี่น้องเลยหาคุณชิรอขายเดอ้อเด็กน้องพ่อพี่นอ้องมีแต่ว่าอตอนนี้ก็ อ่าน้ามเสนเพิ่นก็กําลังคุยกับสร้างอยู่สิเอาลงให้เบิดเด้นี่เนาะตัวเก่าบ่แม่ตัวนี้ตัวยามตัวเก่านีได้ตัวเก่าบ่โอเพิ่นก็สิเอาคือกันบ่นี่เพิ่นบ่เอาเาบ่อืเอาปออนั่นแหละเนาะก็ไปหาเงินจคนแล้ว ไปแล้วผู้นึงผู้ใหญ่อะไปพร้อมกันก่บผมมีเงินอไปเถอะละคนไปและทั้ง้องนางเพิ่นฮู้อยู่บ่ทั้ง้องนางเพิ่นว่าสิมาเจาะนำเจ้าในให้งเด่นอยู่บ่อืมอยู่คนเดียวเพิ่นนหนึ่งอยู่คนเดียวเพิ่นแหละเพิ่นไปทำงานเก่งเนาะเพิ่นไปคนเดียวก็ได้เนาะบ่พี่น้องเอ้ยก็อายเพิ่นได้ขึ้นไปกับพี่นางเพิ่อนขึ้นไปอยู่น้ำขึ้นบ้าอโอ้เฮ็ดหั่นเฮ็ดงานนี่ก็ไปเริ่มเลยเพิ่นน่ะ เงานอันขายพี่ช่างขายข้าวโกกข้าวโกกโรงานนั้นข้าวโกกข้าวเค็มโอ้ห็วโรงานนั้นอือบอกว่าแกบล่ายเป็นห้องเช่านะห้องเช่าอีกทีกับเช่าข้าวกระชี้อะไรอยู okay. ่เวียงเอาเนาะห้องเช่าห้องนี่กับเพลงแต่เงินเดือนดีกับ เดือนหนึ่งหาเชนขายของกะระดาษบริการนำกาไฟต่างหากอีกได้ไลน์ต่างหาอีกได้เดือนหนึ่งหาเชนบัตเงินเดือนเท่าบัด,บดได้บ่ล้านล้านยังจังมาประมาณหลักเอ็ดหลักสองอ่าขับไปอีกแล้วพี่รองยังเดืออยู่วนะันนไล่เดือนมาห,หาเชนตายเนาะหาเชนด้วยเนาะการเงิน,ไปไนเป็นเนนลยรพักลงมาให้อายไปมันทำเดือนเดือนลนะพันได้พี่รองเอาไปประมานี่เนาะทำงานเดือนละพันบาท<ฮ> แต่เดือนเพิ่นผากมาให้จำได้ใช่ไหมอันนีแต่เพิ่นผากมาให้ทานเช่นผากมาให้อายเป็นผินไปเงินโฮมบ่หรือว่าเงินเดือนแบบเงินเดือนเพิ่นแล้วเพิ่นได้ครับเดี๋ยวเพิ่นกัผากมาให้โช๊สช้เช่นให้แม่กับดูแม่ว่าผมมีเขากินได้อยู่บ่เงินได้บลายนกับให้บลายนองเช่นชั้นเช่นอะไรแค่นั้นแหละยุ่งน้องพอพี่น้องเลยว่าแล้วก็คือเหตุงานเหตุงานก็อยู่ในร้านสีร้านหาเนาะ เดือนละสามพันพี่น้องเห็นงานเดือนละสามพันบาทอ่าใจข้าห้องไปกับพันหนึ่งแล้วตกอยู่ในประมาณสองพันใช่เดือนละสองพันบาทเนาะพ่อพี่น้องอ่าเดือนละสามพันบาทอ่าหักออกค่าห้องก็ยังเหลือสองพันสุดยอดเนาะอันนี้ได้สิเห็นงานยังไงนี่ฮะ ไปขุดจีรอนแม่ก็ยังบ่ได้นี่โอ้ยจีรอนเขาเงาใหม่แล้วก็แล้วแหละขุดก็บ่ได้อือยามนี้เป็นเขาเงาใม่ฉันไดรอนอือนั่นแหละเอาซะเด้อแม่เด้อก็คือสิประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิเข้าไปหาทางออ่าางเพิ่นก่อนเนาะอ่าจังไดก็ดีมุกดีใจนําอ่าแม่มื้อนี้ก็ได้เาจังไดก็มีแต่ว่าอ่าสิได้ขอตัวไปก่อนเด้เนาะพอพี่น้องเอ้ยเอาไปเบิ่งก่อนเนาะพอพี่น้องเอ้ยออด คือสีประมาณนี้แหละน้ำพี่น้องพี่เนาะตกีบาสิมาเจ้าอยู่นี่น้ำพี่น้องบาสิมาเจ้าอยู่นี่แหละอ่ามันคาก๊กมาคุ้งเพิ่นว่ะก็เลยไดเอ่าเข้ามาน้ำพี่น้องปบ่มาคุ้งเพิ่นลูกเทษนี่น้ำพี่น้องบริวิทไปขายบ่แม่บ่จงไว้ให้มันชุกแม่จงไว้ให้มันชุกเด็วก็ไปแลกเอาเข่าคือเ่าได้อยู่ไดนได้อยู่อืม นั่นแหละน้องคนเดิมป่ะเด้อนั่นแหละเนาะเนาะโอ้เนาะอ๋อแางสบายดีเด้อสบายดีสบายดีตั้งแต่เช้าเลยบ่สี่โมงบ่กะกะว่าประมาณจักกันนี่ยโมงสิ่แล้วประมาณสี่โมงเลยเออสี่ประมาณสี่โมงเนาะแรกแรกจักเม็ดแล้วนี่นี่ยเช้าเม็ดเช้าเม็ดบ่อ่าคือว่าสีทางให้เพิ่นอยู่ในประมาณจักเม็ดเช้าหกนาาสามสิบ โอ้ประมาณแม่มันมีน้ำลายเท่าก็บยุดยเราต้องเบิ่งก่อนเนาะเบิ่งเทอสามสิบถ้าเกินไปมันเป็นเป่ยเป็นน้ำมันปิี้ปูนเลยนั่นแหละทางให้เพิ่นรอบช่องรอบตัวนั่นเพราะว่าขาเจ้ามันเป็นน้ำก็ทอดกันเจือนบ่ทอบางได้ทอบางบ่ทอบังนาะทอบังแล้วเขาลงโบจําเออทอบางเอาลงโบจําเอาไมีชวนอีกทอบางกับทอนี่อันนี้อันนี้คือทอดทอดทอบางนี่ดิ ตัวบางแมันคุณภาพแบบนีเออมันมันเขาคุณลงไปได้สิบสี่เมตรเลยเขาเอาตัวนี้ลงได้แต่สิบเมตรอืมคือตจำคือตัวบางนี่มันเป็นยังไงมันมันฮุบเข้าในนี่เขาลงประจ้ำถ้าลงจำก็ฮุบอยู่แล้วเออนี่นี่ลงจำมันโมฮุบอันนี้นี่คือเขาใส่ตัวมันหนามันก็เลยม่ต้องเป็นห่วงดีนี่ดิเออสันโบสันนพอพิรลองเลยอืออืออือใช้เขาลงไปเขาได้ใช้สองชั้นเลยอ๋อใช้สองชั้นป่ะจ๊ะ อ,ออ,อ,อ,อเออคุณพี่น้องเนี่ยน,นี่บ่ใช่หน่มาได้หู้ได้ช่างเลยลงไปแล้วับมันเป็นซ่าลงไปตัวนี้เราหดยหินดานเนาะเออเดยอเดยินด,ดานแล้วาหา่อเสียมลุ้นกาก,ากลงไปปุ่นลงไปหออน,นี้เอาตัวนี้ลงมามาเกินตัวนี้ถ้ากระชนมันก็เกินตัวนี้ขึ้นมาอืมเราปุ่นขี้มันสีลงมากงมานี่ตรงนี้ออตรงตัวนี้ขึ้นมาตรมขึ้นมาหอดกดชนท้อตัวนี้ ข้าวเี็ดทรายโลกมากเลยมันโเข้าตัวนี้โอ้ถ้าเอาตั้งมาสิละมันชีล่งเด็ทรายลงฉันบบฉันติดท่อสองทัอนนะตัวบโล่งทรายอืออันนี้คือเดินเดินทางถามก่อนเนาะคือคืออนาไปอนณาแบบครับหน้าที่เป็นสะพานบุญใหตุัารณ์แต่ละโอนแต่ละบอนน่ะมาพ่อเทไรน่ะมีได้แบบขาเจ้าเอาท่อตัวนี้เห็นท่อตัวนี้แล้วคือขั้นตอนแรกน่ะคือเขาเอาเสียมตัวใหญ่ก่อนบบเฉียมตัวใหญ่ สิ่งตัวใหญ่ทางลงจนสุดเลยมันบ่ลงไปหอดีดานโอ้แล้วงเอาเสียมโต้โตลงไปโอ้แล้วแล้วแล้วกับอาณาเอาท่อเอาเด็กนี่ขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมเด็กนี้ลงโอ้เอาเสียมตัวน้อยลงไปสามเท่าขึ้นเลยอันนี้ไรเด็กลงมาเพื่อที่สี่เออในนั้นโมคิดแบบว่าเอ้าหัวก็ยังขึ้นอยู่เลยเอาใส่ในไี้ก่อนนะอันนี้นะเลื่องเสียมตามรุ่นโอ้วได้กับกับขึ้นไปกับขึ้นมาบ่สามเท่าอามันบ่หน่เออ นั่นดีพอพี่น้องเออเอาขั้นตอนแรกคือเขามาอยู่หนาดินใหม่ได้พี่อาณาชาตมามาอยู่หนาดินใหม่นี่เขาชี้ได้เอาใช้ตัวนี้โอ้ตัวนี้ทางลงไปก็เลิกพอสมควรเหมือนหมดตัวหอดินดานโอ้ดินดานพอดานแล้วก็กลายลงไปอีกประมาณเมตรนึงโอ้แล้วลาวเอาขึ้นมาไหมเอาขึ้นแล้วเอาตัอนี้ลงโอ้เอาโอ้เอาตัวกันเจือลงบัดนี่เนาะโอ้เอาตัวนี้ลงตัวนี้คือเอ่อตัวนี้ลงลงมามาใส่ตัวนี้ได้โอ้ นนเลยเลยเลยเอา้าข้าใจเดียวล้ียวเอาเอาทอดนี่ลงตัวไส่ทอดลงใส่แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วจังจเอาตัวน,นี้ลงไปโอ้อันนี้คืออันนี้คือตัวซื้อไถ่มันบอกเฉพาะเพิ่นจะเพอาราคาแพงเฉยเนาะพอพีอ่น้องไปทอดขึ้นทอดลงอยู่นะโอ้บุตรีเพิ่นในพี่น้องบุตรีเพิ่นเนาะก็เลยมาคึดอยู่ได้ตัวนี้นะว่าเออขาเจ้าเอาไชเนตได้น่ะคิดแบบว่าเอามาทางเนาะคิดว่าเอามาทาง ท่อเดีนี่ได้กะเลี้ยวเลยบาทเดียวได้เลยบ่แล้วเนาะต้องได้ใส่ตัวนี้นะมันจะงั้นแบบันเออถ้าวไปใส่ตัวบากต้องใส่หมอนี้ขึ้นมาสุดเลยอืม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 บัวเลี้กัหลายขั้นลายตอนในดี้นี่เนาะบ่ได้กัมันกับบัวง่ายเลยพี่น้องเลยอันเละสองเข้ามาเลยนะครับเออสองเข้ามาเราจะตั้บเดียวเท่านั้นบัวหุ่นด้านท้อนี่กับสองสามอันพูดได้สามสี่อันพูดได้หนิเนาะสี่สี่รุ่นทอนครึ่ง เออสสาคนเพ่อ๋อตัวทารมดาน้อพอพี่เองเลยกาคือเข้าไปทางแต่ละบอนี่เคยมีบ่แบบคืออ่าสองงานบ่หรือบางานเดียวเซตสอได้ยุแต่ว่าเมยันกมันบอามันมันโบขักนำงานเท่าเน้อเออบร์ดาเมื่อละบอลก็ถือว่าโอเคเดี๋นาะอืมไปแต่ก็รูปรู้เ็บกบงมันกะ หักสองคนนี่บ่เหนะ็ดนะออคืออันนี้เขาอยู่ในบ้านเขาเอางในเมียนบาบ้านหงวงคือน้องพ่อพี่น้องอันนี้ปัญหาเนี่ยเขาก็มาแก้ไขแต่มันก็ได้เอาาอโอ้หักอันนี้คือทางลงจัเม็ดแล้วตัวที่น้อยนี่น้อยในซาเม็ดแ,แล้วซนะาเม็ดแล้วเนะาะเนาอีกบุญล้นสำนักพ่อพี่น้องเลยคือสิยแล้วอยู่เนาะโอ้หากก็มาผู้มื่อนี่หละพี่น้องเลยเราได้ค่อยถามไปว่า อาผู้ใดญ่ได้ที่เด่นนะมาคึ้ว่าอันนี้อาลงล์ร่ำมาน่าอันเด็กๆน้อยชื่อนะอืมเลิกดินดานอยู่เลิกแม่นลงเลิกนี่นะเออกงกับเศร้าแมสเศร้าสองแมสธาตุนั่นแหละพี่น้องเลยคือแมสหนึ่งสองแมสสามบอลหนึ่งกันได้เมื่อแลรกก็บไพเหตุงานเกี่ยวกับอันใดก็เป็นกับอันนั้นเนาะนี่เนาะบอลชักเลยพี่น้องเลยอันนี่ก็ได้เออหากระพู้แล้วก็ โอ้สมพาพนะพ่อพี่น้องหนึ่งมากกับระคงราคาของแต่ละบอลกับโบคือกันเนาะอ่อบคุ่ยโบโเคสโอ้ดอยดพี่น้องเลยรอบยิงป๊อปเลยเนาะ่่าฮ่าอบราคาเขาดอยดยเอาเอาน้อพ่อพี่น้องเลยคือชี้ในนี่แหละกะมีแต่ว่าโอ้ดีใจดีใจน้ำพ่นนั่นแหละอ่ามีแต่ว่ายังชีได้เอาอีกเนาะประมาณจักอ่า 2-3ช ah, ั <werking in> <Genesis> ah, okay. so uh, ่วโมงเนาะอ่าแบบเย็นๆเอาเนาะอ๋ออ่าๆโอเคสวัสดีครับพี่น้องเอ้ยอ่าจังได๋ก็คือว่าเด้อเนาะครับพี่น้องเอ้ยอ้ายมุกดีใจอ่านําครบนําครัวเพิ่นเนาะครับพี่น้องอ่านี่แหละเบิ่งๆอ่าเดี๋ยวบ่สิเดินกันสิมาอ่าทายบรรยากาศตอนนี้ก่อนเนาะอ่าอยู่ข้างนี้เนาะครับพี่น้องเอ้ยยังบ่ทันแล้วเทื่อเนาะนี่ก็ได้อือ สองคนเพิ่นก็ได้เนะาะแค่ในแต่ว่าเพิ่นอยู่ในบ้านเดียวกันนั่นแหละน้องพ่อพี่นอ้องอยู่ใ,ใกล้ๆกันอ่ามีอย่างมีอย่างก็เล่นหาเพิน่นอ่านคือสีปเป็ี่ยนยังดอกบันนี้เนาะอ่า <laughs> สร้างเพิเ่อนใหดละเอียดพี่น้องเลยเอาๆคือสีประมาณนี้แหละอ่าอันนี้ก็จะเป็นทางอนา,าห้องน้ำน้องพ่อพี่น้องห้องน้ำของทางอนาเมย์เพิ่นเนาะอ่าบม่มีดินบล็อกบุ๋มีไปสร้างดอกพี่น้องเลยเพราะว่า Ủa mình ngân chứ phần bà nó à, Tại cái ngàn như đấy nhìn nó có phía uhm, đấy phí đồng, đây. À, đây là nó có phía à, cả bà đó nó có phía động có À đèn khuôn Đi Thằng khổng mê phân uh, Thì bà Mì khô nhảy phân À uh, Xuôi nó có cho đồng Trong này cả kho ขอบุมขอบคุณขอให้ทางผู้ใหญ่เพิ่อนอยู่ดีมีเฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข่จะมีเนาะพ่อพี่น้พองเลยปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดคำก็ขอให้ได้คำพี่น้องเลยเนาะก็ถ้าหากว่าคิดนี่นาะ้อพี่น้องผิดพลาดประการใดเมื่อกีเองกราบขอโทษขออภัยน,น้ำาพ่อแม่พี่น้องหล่ไลเนาะพ่อพี่น้องเลย ขณะเดียวกันทำบุญที่เด่งคือจะได้ขอตัวทุกคลิปแล้วก็กราบขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกุคนที่เขามาติดตามรับชมหาแล้วก็เป็นกำลังใจให้น,น้อพ่อพี่น้องกันสำหรับคลิปนี้ขอให้ทางนายเอฟซีเบสทุกคนอยู่ดีมีเฮงอ่าบุญจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพ่อพี่น้องเองน้องพ่อพี่น้องสบายดีโอเค